มาในธีมแดงดำหนาตาแบบนี้คุณผู้ชมคะให้รู้กันไปเลยว่าแฟนๆ พร้อม support ศิลปินเกาหลีใต้ สายเลือดไทยแบมแบมกันพิมุกภูวกุลค่ะ หรือว่าแบมแบม GOT7 นะคะเพราะหลังจากก้าวมาเป็นศิลปินเดี่ยวนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่แบมแบมจัดคอนเสิร์ตในบ้านเกิดค่ะ กับคอนเสิร์ตแบมแบม The First World Tour Area 52 in Bangkok นะคะจัดขึ้นเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งนอกจากแฟนคลับจะมาในธีมแดงดำแล้ว บางคนยังตีโจทย์จากชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยแหละค่ะ Area 52 นะคะ มาแนวอวกาศอย่างที่แบมแบมเขาอยากให้เป็นละค่ะ ตัวเขาเนี่ยอยากเป็นมนุษย์อวกาศ ส่วนแฟนคลับที่มาร่วมด้วยเนี่ยขอเป็นลุคมนุษย์ต่างดาวนะคะ ว่าแล้วก็จัดให้ค่ะ เนี่ยค่ะแฟนคลับวัย 16 ปีท่านนี้ค่ะ มาจากจังหวัดชลบุรีเลยใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะ แต่งตัวจัดหนักกว่าจะเป็นเอเลี่ยนแบบนี้นะคะ ศิลปินในดวงใจขอมานะ แม้จะมองเห็นไม่เห็นไม่เป็นไรค่ะ เพราะในฐานะแฟนคลับขอมาในธีมที่ศิลปินวาดฝันไว้ ถือเป็นการ support แนวคิดและให้กำลังใจกับก้าวสำคัญในการเป็นศิลปินเดี่ยว โดยมี member คนสนิทมาร์คต้วนมาแจมให้ได้หวีดกันด้วยนะคะงานนี้
ก็ธีมเป็น Area 52 หนูก็ตีความจากในแบบชื่อคอน แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากดูเอเลี่ยนสาวสวย หนูก็เลยแต่งมา
แต่ปรากฏว่ามานั้น เราคนเดียวเลยเอเลี่ยน
ไม่หนูก็มีอีกคน
อ่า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 
ก็น้องแบมเขาจะอยู่ในธีมเป็นท่องอวกาศอะไรเงี้ยน้องเขาจะเป็นเหมือนว่านักบินอวกาศและให้แฟนคลับมาแต่งตัวเป็นเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ก็คือวันนี้จะได้เห็นพี่แบมแบมแต่งเป็นอวกาศแน่ๆไหม
<chuckles> อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันน้องๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนหนึ่งนะคะที่อากาเซ่ยังคง support แบมแบม GOT7 นะคะตั้งแต่รวมวงเลยจนมาถึงเป็นศิลปินเดี่ยว เพราะเจ้าตัวถือเป็นศิลปินตัวอย่างที่ใกล้ชิดแฟนๆนะคะอย่างเรื่องโกงบัตรคอนเสิร์ตจำได้หรือเปล่าตอนนั้นแบมแบมเนี่ยใช้ X หรือ Twitter โพสต์ข้อความฟาดคนโกงราคาบัตรเลยว่าน่ารังเกียจนะคะรวมไปถึงขอความร่วมมืออย่าไปส่งเสริม จนเรื่องนี้ก็แก้ไขกันไปทำให้แฟนคลับทุกคนได้ซื้อบัตรในราคาที่ถูกต้องและเป็นธรรม หรือแม้แต่ช่วง sound check ค่ะที่แบมจัดให้แบบ mini talk นะคะถามไถ่เรื่องความสะดวกค่ะ มีเข้าไปหลังเวทีไปเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ให้ด้วย รวมถึงใส่ใจไปถึงอากาศร้อนหรือเปล่า อยากดื่มน้ำกันไหม ซึ่งในมุมของแฟนคลับนะคะ เรื่อง take care มาเป็นที่หนึ่งเสมอ แล้วก็เสมอต้นเสมอปลายมาก เป็นศิลปินต้นแบบในการใช้โซเชียลเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับแฟนคลับอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นแบบศิลปินอย่างเงี้ยค่ะออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมรู้สึกว่าดีอะ
รู้สึกดีเนาะ
อืม
แล้วตอนที่พี่แบมพูดเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบว่ารู้สึกยุ่งเลยว่ามันมีปัญหานี้เกิดขึ้นหรอเอออันนั้นตอนเรารู้สึกยังไงบ้างปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้ว
อืมๆ อืมเอาจริงๆปัญหานี้มันแก้ยากนะเพราะว่าแบบมันก็มีคนมาอัปตลอดอะเนาะแต่พอแบบแบมออกมาพูดอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาแคร์แฟนคลับจริงๆ
คือจริงอะจากนิสัยน้องอะน้องเป็นคนห่วงใยคนอื่น ก็เลยคิดรู้สึกว่าในสิ่งที่น้องทำอะจากแฟนคลับก็คือไม่แปลกเลยคือน้องอะเป็นคนแบบนี้จริง ๆ น้องต้องถ้าแฟนคลับต้องการอะไร แฟนคลับเดือดร้อนตรงไหน แค่บอกน้องน้องก็คือจะเป็นกระบอกเสียงให้แฟนคลับอยู่แล้วค่ะ
ก็ขึ้นชื่อว่าแบมแบมอะนะคะ พร้อมทำทุกอย่างให้แฟนคลับอุ่นใจคลิปนี้ค่ะ เจ้าตัวกำลังนั่งร้อยพริกแห้งไล่ฝนอยู่นะคะ ซึ่งก็ทำให้อากาเซ่ถึงกับยิ้มหนักมาก เป็นการเรียกขวัญกำลังใจ ให้แฟนๆเดินทางกันมาแบบฝนฟ้าไม่ตกแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ก็เป็นสีสันที่เชื่อมใจนะแฟนคลับด้วยโซเชียลมีเดียซึ่งในช่วงท้ายคอนเสิร์ตนะคะ ลูกผู้ชายยังหลั่งน้ำตาด้วย เพราะการได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นความฝันของแทดกุกลายคนนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้แบมแบมก็ยังคงทำงานทั้งในไทยและเกาหลีอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ รู้สึกเหมือนจะมีคุณใหม่ดาวิกานะ ไปดูคอนเสิร์ตของน้องแบมด้วยนะ แล้วก็มีคุณสรยุทธ์นะคะ